เออตัวนี้บ่ได้ตัดเนาะ
ก็อย่ามันใส่เลยโดด พอดีเดือแบ่งให้น้าสาวกินนำมื้อแลง แบ่งไว้ให้น้าสาวกินเด้อ มันบ่ได้ คนปานใด
ตักแบ่งโลดแหล้ว
อืม ตักแบ่งให้แล้ว
ป๊าดพี่น้องเอ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลี
ซิมเบิ่งแซ่บแล้วบ่
หอมเนาะ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี
สบายดี พี่น้อง
เอฟ ซีทุกทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอัน
สบายดี
มื้อนี้พี่น้องเอ้ยไปบ้านเนาะไอ้เซนบ่แล้วก็อีแม่พาพากันไปหา
เออ พากันไปหาหน่อไม้
พากันไปหาหน่อไม้
เอ้ย หาเห็ด
หาเห็ด
หาเห็ด พากันไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยแล้วก็ มาไปจักโมง
ไปตั้งแต่เจ็ดโมงหกโมง
ไปตั้งแต่หกเจ็ดโมงหาก็มาเนาะพี่น้องเอ้ย
หกโมง
อืมประมาณหกโมง
หาก็มากับเพลแหละ
เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เห็ดเนาะพี่น้อง
รวมสามแรง
เอามารวมกันนี่เห็ดอีแม
สาม่แรง
หากับเห็ดเอื้อบ้าน
อืม
ถ้าอยากเบิ่งคลิปก็ไปเบิ่งในช่อง
แม่นไปเบิ่งในช่องแม่สายป่านเด้อพี่น้อง
เอื้อบ้านพู้นเด้อพี่น้อง อันนี้
หาบ่มานซ้ำ
เดี๋ยวน้องอันสิมาถ่ายคลิปป๊าดพี่น้องเห็ด เพื่อสิได้ส่ำนี้นี่บ่แม่นว่าง่ายๆเด้อนี่รวมกันอีกเด้อนี่
เอา
คือสิ
ย่างหล่อเบิดที่พี่น้องเอ้ย
คือสิหายากเนาะ
หล่อเบิดจูดงเอ้ยลงจุดๆค่ะ
สุดเบิดบ่
เออสุดเบิด
เอ้ยขึ้นเบิดดง
เขาเอิ้นเห็ดอิหยังนี่
ใช่
นี่แหละเห็ดซุมเราได้เห็ดอิหยังเห็ดข่า
เฮ็ดข่าเฮ็ดดิน
เห็ดดินนี่นี่นี่เห็ดดินเออเห็ดย่างเด้อตัวนี้นี่
เห็ดดิน
เฮ็ดหยังวะ
อืมตัวนี้เห็ดข่านี่
เออตัวนี้เฮ็ดข่า
มันก็ดอก
ได้หอยได้อิหยังมานำแนวละเล็กแนวละน้อยพี่น้องแล้วก็ได้หน่อไม้
เห็ดข่า ตัวนี้เห็ด
พอดีแกงซุมกันเนาะกินเพล
ละโงก
มื้อนี้
ไม่เห่าได้แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
กัน
อืม
ต้องไปข่าวใดจะเราแค่ใหญ่
เออบอกว่าเห็นดอกใหญ่เอื่นเด้อวะ
มันจะยังไง มิด
เขาเด็กก็มิดเนี่ยเจ้าวะ
แต่มันสีเห็น
มันบ่เห็นง่าย
เห็นเทื่อละดอกนี่นะมันก็
เห็นแต่ละดอก
มันก็บ่เป็นตาถ่ายปานใด
กับ
ถ้ามันเห็นเป็นหมู่จุ่ม
จุ่มใหญ่ๆเนาะเออ
ตีกันนี่ คือสิคักอยู่
จนเมื่อยนะได้เก็บทีละดอกสองดอก
อันนี้หอยเดือ
เอาเด้อจะมีดอกสองดอก
หน่อไม้อันคือสิ คือสิหลายเนาะคือสิเกลื่อนอยู่
หอยหอยหยังก็เอิ่นนะ
ทำไมนี่ก็เขาก็เอาบ่หลาย
หอยเดือ
เดือยเห็ดเห็ดแล้วก็เอามา
นี่หอยอันนี้นี่ขมขมเลย
แกงหน่อไม้
คันผู้ใดมักกินนี่ก็แซ่บ
หอยเดือ
แต่ข้อยกินขม
แกงกิน
แกงกินซุ่มกัน
บ่พ้นหน่อไม้คือเก่า
บ่หมดหน่อไม้
ล่าสุดว่างหันก็กินแกงหน่อไม้ว่างเทิงแบบว่า
ขึ้นภูยามใดพี่น้อง ลงมากินแกงหน่อไม้
มึงอย่านี่แกงหน่อไม้ก็ได้
เออมันย้านเนาะ
บางสามบาทแม่
สามสี่วันบ่จ้ะ
สาม
บ่ฮอดสี่ดอกนะ
ก็มาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดคือเก่าพี่น้อง
สองสามวัน
หน่อไม้อาหารได้นี่เนาะหน่อไม้อิหยังก็แม่
หน่อไม้เผ็ดหน่อ
หน่อไม้
หน่อไม้เพก
ไม้ไร่
น้ำพริก
หน่อไม้เฮ็ดได้ตัวนี้บ่แม่นหน่อไม้อาหารเด้
หน่อไม้ไร่
เห็ดอยู่เลยแนวมันอยู่บ้านอยู่
เออแนวมันสิปากวิดตัวนี้
เห็ด เห็ดนี่เอามาผิดนี่ก็
ปากบิด
ปากวิด
ดอกหนึ่งก็ผู้ใดกินไปก็สมดอกหนึ่งได้เห็ดนี่
อืมแนวมันสิได้ไปฝังดินสร้างเป็นเนาะฝังดินเขาเจ้าเนาะเบื่อเฮ็ดแล้วเนาะ
อื้อหือ
ดูเผ็ด
อืมฝังดินใส่บ่ปี
ไปพี่น้องจักหน่อยเราสิเอาไปแกงเอาเห็ดไปล้างจักหน่อย
มันก็เบิด
บ่กินมันก็เบิดแต่ว่า
ล้างเห็ดก่อนพี่น้อง
เอ่อเฮ็ดพี่น้องเปื่อยไปนำน้ำ
อืมเปื่อยไปในน้ำนำ
แต่เฮ็ดแซ่บ อยู่นี่เด้อเฮ็ดอันนี้ตัวนี้นี่มันบ่แซ่บ
เออบ่ใส่ติมันบ่แซ่บมันเหม็น
อืม มันเหม็น
เหม็นบ่
แต่มันกินได้แต่มันหักเหม็นมันหักแบบกินกุยๆเนาะ
อืม อืม
หน้าแหลตัวนี้ค่ะ
เฮ็ดหน้าแดะ
เราบ่เคยกินเนาะแต่กี้เนาะแต่ว่าเขาเอามาขายเนาะ
อืม เฮาขายนี่แหละหมู่เฮา
ก็เลยรู้ว่ามันกินได้
อืม
ซื้อมื้อนั้นค่ะ
ก็เลยเอามา อืม
เรียนเหม็นนำเฮ็ดตัวนี้มันบ่หอมตัวนี้สิหอมนี่ใส่แกงหน่อไม้นี่คักนี่คันข่ายาวจั่งซี้นี่
บ่
อ้า
ตัวนี้เห็ดข่าบ่
นี่คัก เฮ็ดข่าเด้อตัวนี้เด้อจื่อไว้
เห็ดขาเนาะ
อืมมีแต่ข่าเบิดอันนี้
ขายาว
สีขาวสีเหลืองจักหน่อยก็แม่นข่าเหลืองตัวนี้แซ่บ
ตัวนี้ขาวนี่อยากขึ้นเนาะ
อืม
เหลืองก็หึ
เหลืองก็คือหนัง
คือกัน แซ่บดอก
หัก มันแซ่บน้อยนี่มันแซ่บแน่
อืม
อันแซ่บใหญ่นี่ขึ้นกว่าอีกอืมข่ามันได้ข่าได้สนิทแท้
เห็ดอันนี้นี่แซ่บ เห็ดอิหยังตัวนี้
ตัวนี้ขี้กระเดือน
ขี้กระเดือน
กระเดือนแซ่บอยู่ดอกใส่แกงหน่อไม้หอมดี
คือเห็ดเฟือง
ขี้กระเดือนกับเห็ดระโงก
เห็ดเห็ดละโงกตัวนี้ใส่แกงหน่อไม้นี่หอม
ล้างยากเนาะมันตียังดำๆ
อืม
อืม
ตัวนี้หน้าแดงนี่แซ่บนี่น้ำหมากคันเราเอิ้นน้ำหมากบ่จักเอิ้นเห็ดเอิ้นเห็ดน้ำหมากบ้านเรา
นี่พี่น้องอันนี้ล้างแล้ว
ได้ซะ
หน่อไม้เรา
จะได้เฮ็ดดังโงกดอกใหญ่
หน่อไม้เราเอาไปต้มไว้แล้วบ่
ต้มใบแดง
ต้มแล้วเด้กดบอกบอก
หดแห้ง
อ่ะพี่น้องจักหน่อยถ้าเบิ่งจักหน่อย
จักหน่อยก็ได้แกง
ไปถ้าไปหยินอันนั้นน้ำหน่อไม้
อืม
ออกก็ได้แกงเลยถ้าหน่อไม้ จืดก่อน
ตามเบิ่งหน่อยละ
บ่ต้องซอยเลยบ่นี่อันนี้เอาลงแบบเป็นหัวเป็นหัวจังซี่เลยบ่
อืม
จั่งสุก
เดี๋ยวลงไปมันก็ เดี๋ยวปล่อยได้ได้คน
มาพี่น้องหลังจากที่เราล้างเห็ดแล้วหน่อไม้เราก็ ต้มแล้วนี่จืดแล้ว
จืดแล้วพี่น้อง ได้ยินน้ำก่อน
เดี๋ยวสิ
เด้อ เย็น
ดีอยู่บ่ เอาหน้าอิหยังตกน้ำข้นบ่
น้ำส้มก่อน พอ ใส่เลยพี่น้อง นี่
นี่น้ำเนาะพี่น้อง ยานางเราปั่นแล้วแล้วนี่เด้ อันนี้น้ำยานาง ปั่น
บ่ได้ยากพี่น้องแกงหน่อไม้รวดเร็วทันใจ <laughs> ต้องใส่ในน้ำปั่นเนาะ แล้วก็คั่นจักหน่อย เอาน้ำมาถอกใส่ในมือ
โอ้ขันโดดเนาะ
คั่นเราจะเฮ็ดจะได้ค่ะ บ่คั่นมันก็บ่ออกเบิดแต่ว่า จะเราไปปั่นใส่กับอันนั้นเลย ปั่นใส่กับข้าวเบื่อมันจะสิเป็นตา เนี่ยนะ
ยานางมีแต่ในหันแต่บ่
มันก็ตายเบิดแต่ว่า เก็บเอากุกยาหน่อยหนึ่ง
อ้าวยังไปเก็บของมันอยู่ <laughs> โอ้เราแย่งอยู่แล้วหั่นโอเรียนหันเราแกงใส่
ประมาณห้าใบสิบใบ
เราแกงใส่อันนั้น ของมีอยู่ในผุนมันผัดสูงเนาะเพิ่นก็มักง่าย แล้วแกงใส่ใบหมักบวบจนเราเบื่อ <laughs> จนเราเบื่อหน่อไม้เราบ่มียานางเราบ่เห็นของเรา
พอละ เดี๋ยวข้าวเดียวก็พูดพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันฟดเนาะพี่น้อง ถ้าฟดแล้วเราสิใส่ เห็ดใส่อันนี้ลงไป
บ่หาแต่พูดดอก
ใส่ลงเลยเนาะ
ใส่ได้โดดอืม
อันนี้ข้าวเบื่อ
อืมใส่โดด อืมข้าวเดียว
โอ้น้ำเขียวขนาด
อืม
เบิ่งติ
กบลงพี่น้อง
อันนี้กบ
เอาลง
เจอกบคนละกบบ้านนี้
ปิ้งสุกแล้วเด้อ
กบเจอกบ
อืม
ปิ้งแล้วได้กบค่ะพี่น้องเราต้องเผาก่อน
แม่น คันเราสิใส่นี่เราต้องเผาหรือว่าปิ้งให้มันสุกก่อน
เผาสุกให้มันสุก
แล้วเราก็ค่อย
มันจั่งบ่คาว
สับลงทีหลัง
ข้าวเดียวดอก ไม่เฒ่าเด้ แล้วท่านได้กินข้าวแต่ว่านะ
อืม ข้อยบอกแล้วแหละ เดี๋ยวเลาก็สิมากิน
กินจุ่มก่อน ปลาแดกใส่ก่อนพี่น้อง ปลาแดกจังสิเอาเฮ็ดลง ใส่โตมันด้วย
พื้นกะเปลืองได้นี่สิเบิดเด้ คันบ่มีพื้นบ่ได้ถ่านตัวนี้
อืม บ่ได้
ถ่านบ่กะถ่านน้ำซื้อไปซื้อ
ถ่านตัวไปซื้อมาหั้นบ่สี่ห้าสอบหั้นบ่
เออ เออ ถ่านซื้อนำหนทางเขาหั้นบ่ได้เรื่อง เขาเฮ็ดให้มันตากฝนเป็นน้ำเบิด
หานมีแต่หานเหล้าเดี๋ยวบ่เป็นตา
บ่
เออ
จักหน่อยเนาะพี่น้องปรุง
ขายเครื่องก็ขายเหยเห
อืม
แล้วถ่านเราไปซื้อบ่ เขาแถวบ้านเรามันบ่ค่อยมีคนเผาขายเนาะ เราจำเป็นต้องไปซื้อแบบ
บ่มี
ผัดไปซื้อผัดเขาก็เอากำไรอีกอย่างก็
แม่น
ถ่านบ่งาม
เขาก็ซื้อในเขตนอกนี่แหละออกไปขายทางนอกคือเก่า
อืม
อืม
เขาก็ซื้อนำเขตบ้านนอกเฮานี่แหละ
แม่นนะ
ในแถวบ้านคำหยาดคำแหยดทางนี้เขาจะเผาเขาก็ส่งทางนอก
บ้านคำหยาดเขาเผาส่งเนาะ
อืม เขาก็เฮาก็ไปซื้อแถวนั้นอีก ราคาต่อหลายต่ออีก รวดเร็วทันใจพี่น้องแกงหน่อไม้บ่ได้ยาก
อืม คราวเดียว อืม ฟดแล้วบัดนี้
อืมเอาไว้นี่ก่อน
ฟดแล้วก็ใส่
แม่หอยเดือใส่ได้บ่
อืมใช่ดอก
มันสิบ่ขมบ่
บ่ บ่ขมขมอยู่ในโตมันเอง
แป้งนัวใส่ก่อนพี่น้อง
โอ้มันกินเห็ด
เออ มันกินเห็ดแต่ก็ญ้อนมันอยู่คราวเดียว
อยู่คราวเดียวมันก็กินเบิดแล้ว
แกงหน่อไม้ต้องใส่น้ำตาลมันจังตัดปลาแดกเอามา
น้ำตาลนิดนึงพอดี
น้อยหนึ่งอย่าใส่หลาย หลายมันหวาน
ให้มันตัดเข้มพี่น้อง แล้วมันสิเข้มกับหวานไปเนาะซื่อๆ เฮ็ดลงเลยได้นี่
อืม
อืม
โอ้พี่น้อง
ให้หัวเห็ด
ตาเบิ่ง
หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ลงแป๊บเดียวก็ยุบเลย
อย่าถอกน้ำในหั้นมันสิเบิด
เอาเด้อ เออตัวนี้บ่ได้ตัดเนาะ
ก็อย่ามันใส่เลยโลด พอดีเหลือแบ่งให้น้าสาวกินนำมื้อแลง แบ่งไว้ให้น้าสาวกินเด้อ มันบ่ได้ คนปานใด
ตักแบ่งโลดแหละ
อืม ตักแบ่งให้แล้ว
อืม
ป๊าดโถ
แซ่บน้ำเฮ็ดเด้อแกงหน่อ
เต็มหม้อบัดนี้ถ้าเบิ่งมันยุบก็สิบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขียวเนาะ
อืม
อย่านั่งเคี้ยวค่ะกะนี่
อย่านางเคี่ยวคักอีหลี
พอดีแต่สิหอมอืม
เนาะ
อาหารโปรดคือแกงหน่อไม้คักหลาย
โอ้ ย
เครื่องครบ
กินจะได้ก็บ่เบื่อหรอกพี่น้องเอ้ย
เครื่องครบแนวนี้นี่
กินแต่แกงหน่อไม้
เบิดปี
เฮ็ดจั่งใดเฮ้ย
อืม
หมูหมูหน่อไม้แปะอันนั้นหมู ไข่
อืม
เนี่ยนะ
ปลาทู
ปลา
ไก่เบิดแต่นะของกินในโลกนี่
อืม
จักสิมีหยังเนาะ
อืม
กุ้งปลาหมึกกะ บ่อยากเอามาเฮ็ดจะได้มีแต่ เนาะมีแต่เผาแต่ปิ้งกินว่าเท่านั้นก็ได้
อืม ไปพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันสุกมันฟดดีๆเดี๋ยว พอดีเรามากิน เดี๋ยวมาท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ป๊าดพี่น้องเอ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลี
ซิมเบิ่งแซ่บบ่
หอมเนาะ
อืม
หอมถ้วนๆ
สิหอมกลิ่นเห็ด
อืม
สุดยอดพอดีแหละส่ำนี้
ใส่ปรุงแล้วพอดีปั๊บ แกงหน่อไม้
อืมพอดี
อืม
ปรุงปรุง
ไป
เขาตักใส่เอาออกนอกเลย
พอดีปรุงพี่น้องแล้วก็ นี่ผักเนาะ
นี่แม่พาไปไหน
เผา
ย่อไปหอดนอก ตรงนี้เดี๋ยวก็ล้างใหม่
โอ้
นี่วิธีเผา
เผาให้มันหอมเนาะ
อืม
ให้ใบมันยุบมันก็หอมเดะ
นี่ยอกเลย ไปล้างเอา
แต่ก็จั่งล้างใหม่อีก ไปพี่น้องไปกินข้าวบัดนี้
ไปหน่อยเดียวเหรอ
บ่ ขอไข่บ่
ตักพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง มาเด้อโอ้บ่ได้เอาถ้วยมาแบ่งให้นะสาว
เออปะไว้ค่ะอันนี้นะ
เออป้าไว้ข้าหมอก็ได้สะ
มาพี่น้องกินข้าว
แซ่บเป็นแซ่บ
เฮ็ดนี่หายากแห้งเลยอันที่แซ่บ
เป็นตาแซ่บขนาด
ไว้ข้าวหมอบ่บ้างไว้มันน้อยๆนะ
ป๊าดที่โถ
อืม เอา
เอาไปใช้เลย
เออเอากินจ้ะ
โอ้ย
เอา
โอ้มีหัวไข่อยู่
<laughs>
มาเด้อพี่น้องวันนี้มามา
อ่ะ
มามา
เอาเอาใส่น้ำมัน
ดี
เดี๋ยวบ่ได้เอิ้นพวกนั้นเนาะมาบ้านนั้นสิเอิ้นเขาว่าอีม
กินข้าวซุ่มกัน
โอ้เขาอิ่มแล
ได้ พว้กใหญ่แตว
ว อิ่มเลยแหละ <laughs> เออ อาหารดีคือแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พี่น้อง
อ้นบ่กินบ่อ้น
โอ้สั่งเขานี่เด้คือจังมาแพงมาดีแท้ๆเนาะ
อีอ้น
แข็ง
แข็งเขากูก็ดีเบิ่งหันกูนะ
ผสมใส่เลยก็แข็ง
นี่แข็ง
แกงคือกัน
แข็ง
เดียวกันนั่นแหละเขาทิปเดียวกัน
เขาไอ้วิน แล้วกัดเขียวดิแล้วกัดเขียวไทยไม่แข็ง กัดเขียวว่าน
เขาอันนั้น เขาหน้าแซง
เออแล้วกัดเขียวไทยแข็งว่าน แข็ง
มามาพี่น้อง
เด้อจ้า
มา
มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้หอยบ่ได้เอาแนวมาติดเนาะ
อย่าไปเด้ออ้วนเด้อมันอยู่เด้อ แกงยามใดก็แซ่บคือเก่า
คือพ่อเรียนไหมเขาพ่อเรียนบ่ไหมเขา
เป็นขึ้นมาเนี่ย
นี่เอาอยู่
มันแซ่บ
ไม่ไปทำ
อาหารดีคือแกงหน่อไม้
ก็สิได้เนาะบ่มีเนาะเฮ็ดก็ได้ สิได้หลาย
นี่คือสิได้
มันเป็นเคียงหินเป็นใหม่
ที่ภาษาก็สิออกหั้นแหละ
เป็นโมใหม่ใช่ไหม
อืม
ก็สิได้พอได้แกงคันพอได้แกงเฮ็ดหน่อไม้
นี่ก็ของ
คันบ่มีผู้ไป
อืม
มันออกมันสิเฮ็ดหน้าอยู่บ่ได้ดอกมันบ่ เด้คือมันมันเดือดมันหยังเนาะ มันบ่ออกหลายเนาะ ออกฮอดน้ำหมอกมันสิบ่ จนเบิดคนถึงเนาะ ออกเนาะ
อืม แกงก็มันจะนึ่งขึ้นจะแซ่บเลยครับ เข้าไป
กินกะมัน
เอาไปตอนหน่อไม้
นี่
อืม
เป็นยังไง
อืม
ผมบ่
ผมจะกันทำไมเลยไหม
ผมอิหยังของผักไก่บ่ โอ้เฮ็ดขึ้น
ผักไก่มันขมบ่วะ
ผมแต่ว่าผักไก่
ไก่มันขม
ใส่
กินกับหน่อไม้พอดี หอมลอง คือกัน คือกันกับคนมักกินผักกะเดา
ส้มเขาว่าหวานสิ หวานแล้วก็หมักเนาะ หวาน
ผมก็เอาผมแต่
เบิ่งกินกับอัน ซอยจุนะ ก็เปียกสมๆหอม
แซ่บ
อะไรวะ
กบได้กบแล้วให้เขาต้มกบตรงนี้
นี่มันมาขายอีกว่าหามาอีกมาขายอีก
ใช่
มันเห็น
อืม นี่แหละมาขาย
ได้ปุ๊บมันได้มันจะใส่เบ็ดมันบ่
อีน่ะมันมา มาฮอดทางผ่าน มันเห็นอันนั้นขึ้นอีกมันเห็นน้ำบุญอีกมันกลับเมื่อมันบ่มาอันมันย้านมันเห็น
มื้อนี้บ่
อืม
เบิ่งเดียว
ไม่ อืม มื้อนี้มันก็ขึ้นอีก
น้ำบุญ
น้ำมันบดอยู่ใน ทางผ่านสถานทางผ่าน มันเป็นเบ้อเดี๋ยวมันขึ้นมาเป็นเบ้อบักง่ายๆ มื้อวานนี่ก็เห็นข้อยก็เห็นกัน มื้อนี้มันมามันมาเจอมันเห็นอีกมันบ่บ่ข้ามน้ำมันย้านเด้มื้อวานมันก็ย้าน
ว่าบ่ยากดอกว่า
อืม มื้อนี้มันย้านแต่ว่าตัวมันบ่มาขายกลับไปขายเขา
ไปพี่น้องเอ้ย กินข้าวไปบัดนี้ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
ดูไปเลย